แต่แก่นี่เป็นใครแต่งเนื้อแต่งตัวแบบนี้ฉันเห็นแล้วสะอิดสะเอียน
อาหารมาแล้วกินซะสิ
ทำไมหนูถึงบริการแบบนี้ล่ะลูก
เด็กเสิร์ฟมันก็บริการตามสภาพลูกค้านั่นแหละลุงอย่าไปว่ามันเลย
นี่พวกเธอจะดูถูกลุงไปถึงไหน
ฉันดูถูกตรงไหนฉันยังไม่ได้พูดอะไรสักคำอาหารที่คุณบีมสั่งได้แล้วค่ะ ถ้าคุณบีมมีอะไรเรียกใช้ฝนได้ตลอดเลยนะคะ
เธอนี่บริการฉันดีตลอดทุกครั้งที่มาเลยนะ
ขอบคุณค่ะฝนต้องดูแลคุณบีมเป็นอย่างดีอยู่แล้วค่ะเพราะคุณบีมเป็นถึงซัพพลายเออร์ของร้านเรานี่คะ
แหมเธอนี่อยู่เป็นเหมือนกันนะ
นิดหน่อยค่ะคุณบีม
แต่แก่นี่เป็นใครแต่งเนื้อแต่งตัวแบบนี้ทางร้านปล่อยให้เข้ามาได้ยังไง
เดี๋ยวฝนจัดการให้เองค่ะรอสักครู่นะคะคุณบีม
รีบเลยฉันเห็นแล้วสะอิดสะเอียนฉันกินข้าวไม่ลง
ค่ะค่ะ นี่ลุงแต่งตัวแบบนี้เข้ามาในร้านได้ยังไงลูกค้าคนอื่นเขากลัวนะรู้ไหม
ลุงแค่มากินข้าวลุงต้องแต่งตัวยังไงเหรอ
แต่งตัวยังไงก็ได้ที่มันดูมีเงินน่ะ นี่มันร้านอาหาร5 ดาวนะลุงไม่ใช่ร้านข้างทาง สภาพแบบนี้จะมีปัญญาจ่ายเหรอ
ลุงจ่ายไหวลุงมีเงินนะ
อ่ะงั้นลุงจะกินอะไรก็รีบสั่งมาแต่รอนานหน่อยนะเพราะวันนี้ลูกค้าเยอะ
เออ จ้ะ
อาหารที่คุณบีมสั่งเพิ่มได้แล้วค่ะ
ขอบใจจ้ะ เดี๋ยวฉันขอสั่งเพิ่มด้วยนะ
ได้เลยค่ะคุณบีมคุณบีมรับเป็นอะไรเพิ่มดีคะ
ฉันเอา คาเฟ่ไลซ์หนึ่งแล้วก็เครื่องดื่มเป็นสิงคโปร์สลิงหนึ่ง
ได้เลยค่ะคุณบีมรออาหารสักครู่นะคะ อาหารที่คุณบีมสั่งเพิ่มได้ครบแล้วนะคะ
นี่หนู อาหารลุงได้หรือยัง ทำไมมันถึงนานขนาดนี้
เน่ลุง ไม่แหกตาดูบ้างเหรอว่าเด็กเสิร์ฟกำลังบริการฉันอยู่
ขอโทษด้วยนะคะคุณบีมที่ปล่อยให้ตาลุงนี่มากวนคุณบีมแบบนี้
รีบจัดการก่อนที่ฉันจะคอมเพลนเธอ
ค่ะเดี๋ยวหนูจัดการให้นะคะ รอแป๊บเดี๋ยวฉันไปเอาอาหารมาเสิร์ฟให้ นี่ อาหารมาแล้วกินซะสิ
ทำไมหนูถึงบริการแบบนี้ล่ะลูก
เด็กเสิร์ฟมันก็บริการตามสภาพลูกค้านั่นแหละลุงอย่าไปว่ามันเลย
นี่พวกเธอจะดูถูกลุงไปถึงไหน
ฉันดูถูกตรงไหนฉันยังไม่ได้พูดอะไรสักคำ
แต่ทำกับลูกค้าแบบนี้มันไม่ให้เกียรติกันเลยนะ
ใครกันแน่ที่ไม่ให้เกียรติร้านอาหารออกจะใหญ่โตหรูหรา แต่แต่งตัวมาอย่างกับ
ขอทานใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะคุณบีม
นี่หนู ลุงจะบอกอะไรให้นะ หนูไม่ควรดูถูกลูกค้า ไม่ว่าเขาจะแต่งตัวแบบไหน ฐานะอะไร เขาก็เป็นลูกค้าของที่ร้าน หนูก็ควรจะบริการให้เหมือนเหมือนกัน
พูดมากอยู่นั่นแหละ รีบๆกินรีบๆจ่ายตังค์แล้วก็ไสหัวออกไปจากร้านได้แล้ว
คุณท่านครับ
คุณท่าน
ว่าไงคุณกันพศ
คุณออมให้ผมมาแจ้งว่าคุณออมติดงานคงมาทานข้าวกับท่านไม่ได้แล้วครับ
คุณออม
ถ้างั้นบอกคุณออมว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันทานคนเดียวได้
เมื่อกี้คุณกันพลเรียกว่า คุณท่านเหรอคะ
ใช่ครับ คุณท่านคือคุณพ่อของคุณออม เจ้าของร้านอาหารนี้ไงครับ
คุณบีมคะพวกเราสวยแล้วค่ะ
พวกเราอะไร ฉันไม่เกี่ยว แกดูถูกคุณพ่อคุณออมคนเดียว ฉันไม่รู้เรื่อง
คุณบีมทำไมคุณบีมพูดอย่างนี้ล่ะคะ คุณบีมเป็นคนบอกให้หนูจัดการลุงนี่ไม่ใช่เหรอคะ
เดี๋ยวนะครับ นี่มันเรื่องอะไรกันครับ
เออ
พนักงานกับคุณคนนี้ ทำกิริยามารยาทไม่ดีกับฉัน ทั้งการพูดจาและการบริการ เพียงเพราะฉันแต่งตัวแบบนี้
นี่พวกคุณกล้าทำกับคุณท่านถึงขนาดนี้เลยเหรอ
บีมไม่ได้ตั้งใจนะคะคุณกันพศ บีมขอโทษนะคะท่าน
คุณทำกับคุณท่านถึงขนาดนี้ ผมคงต้องให้คุณออม พิจารณาการเป็นซัพพลายเออร์ของคุณใหม่แล้วล่ะครับคุณบีม
ไม่ได้นะคะคุณกันพศท่านคะบีมขอโทษจริงๆค่ะ ถ้าขาดคุณออมไป บริษัทบีมเจ๊งแน่ๆเลยค่ะ
ก่อนจะพูดเราเป็นนาย แต่พอพูดไปแล้ว มันจะกลายเป็นนายเรา เพราะฉะนั้นคิดก่อนพูด เพราะทุกการกระทำมันมีผลของมัน
ค่ะ บีมเข้าใจแล้วค่ะท่าน
หนูก็ขอโทษค่ะ อย่าไล่หนูออกเลยนะคะท่าน
แต่งั้นเรื่องนี้ผมฝากคุณกันพ้นด้วยแล้วกัน
ครับท่าน
คุณบีมช่วยฝนด้วยนะคะ ฝนไม่รู้ว่าจะโดนไล่ออกหรือเปล่า
ตัวฉันเองยังไม่รอดเลยอย่ามายุ่งกับฉัน
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่านไปฉันคง